ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะ เครียดหงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ ป่วยบ่อย อารมณ์แปรปรวน อ้วนง่าย แถมยังดูแก่กว่าวัยนะคะ แล้วอยากจะหาวิตามินสักตัวมาทานเสริม เลือกเป็นตัวไหนดีนะเภสัชปิวจะพามารู้จักตัวนี้เลยค่ะ นมผึ้งจาก Nature King ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมที่ขายดีมากๆค่ะ เขานำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ นมผึ้งนะคะทุกคนเขาเป็นอาหารเสริมจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุหลายชนิด ซึ่งจะช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายให้กับคนเรา แล้วก็ยังบำรุงผิวพรรณได้ด้วยนะคะ
และเขายังมีสารสำคัญอย่าง เท็น เอส ดี เอ ซึ่งพบในนมผึ้งเท่านั้น ซึ่งจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และมีวิตามิน บี หนึ่งถึงเก้า ที่ช่วยในการนอนหลับให้ดีขึ้น และบรรเทาความเครียดและป้องกันการปวดไมเกรนได้ดี ทานเพียง หนึ่ง เม็ดวันละ หนึ่ง ครั้ง เภสัชปิวเองก็เลือกที่จะทานในทุกวันนะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงและไม่อยากแก่จ้า
และนมผึ้งจาก Nature King นะคะ เขาขายดีมากค่ะ ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ หนึ่งกระปุกนะคะ มี สามร้อยหกสิบห้า เม็ดค่ะ ทานได้ทั้งปี แต่ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะทดลองก่อน ก็มีกระปุกเล็กนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดค่ะ ใครอยากจะมีสุขภาพดี อย่าลืมไปลองกันนะ นมผึ้งจาก Nature King